นี่ถ้าเกิดซื้อ ดี แอล ซี จากข้างนอกจะได้ skin นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราซื้อถ้าเกิดถ้าเกิดซื้อถ้าเกิดซื้อในเกมอะใช้ยาสีลุงซื้อจะไม่ได้ชุดนี้นะเย็ดเย็ดเย็ดโคตรเฟี้ยวเย็ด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  ไหนดู skin ดิ เชีย อันนี้ทรงเฮียอะไร อันนี้คือทรงอะไร ทรงขัดใจคุณแม่เหรอ เย็ดเค skin อะไรวันนี้ น้องๆทำไมตัวมันทุเรศจังอ่ะไอ้เหี้ย ทำไม skin ทำไม skin มันแบบไอ้เหี้ยทุเรศขนาดนี้อ่ะ ฮัลโหล นี่ถือกรรไกรว่ะ ต้องซื้อไหมกูถามแค่เนี้ยเอาตรงๆเลยคือต้องซื้อไหมเนี่ย skin อ่ะ อ่าซื้อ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 ไอ้เหี้ยเปลืองตังค์โดยใช้เหตุนะไอ้สัตว์สเปคพี่เลยไหมเหรอไอ้เหี้ยน่ากลัวมึงดูดิไอ้เหี้ยถ้าเกิดมีตัวอย่างเงี้ยไล่มึงอะมึงไม่กลัวเหรอมึงดูดิไอ้เหี้ยหลอนจัด ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ห้ามมองตัวเรา skill แก้ปิงปองโชว์ห้ามมองตัวเราถึงจะแก้สถานะได้ไอ้เหี้ยก็โกงไปหน่อยเปล่าอันนั้นอะ มันจะโกงไปหน่อยเปล่าไม่ได้ดิอันนั้นอะสวัสดีครับผมดิวเวอรี่ ข้างหลังตรงนั้นมีคนสองคนเลยวันนั้นที่ผมเห็นอะ กูเดินตีก่อน หนึ่งแผลฟรีๆ ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ยังไงเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> น่าจะเครื่องตรงนู้นแหละที่ระเบิดอะเครื่องที่ผมเราไปมาเมื่อกี้ ไปไหนวะ มัวแต่หลบ skill กูไง น่าจะปั่นเครื่องนี้ละ เอาไอ้เหี้ยมันเป็นทางวิ่งยาว กูก็แม่นอยู่ไอ้สัตว์ กูก็แม่นพอตัว ดีครับรักนิวนะครับ รักนิวอะไรของมึง กูต้องรู้ไหมเนี่ยฮะว่ามึงรักนิวอ่ะ คือกูต้องรู้ไหมว่ามึงรักนิว เดินตีดีกว่ามันแล้วแต่จังหวะครับบางจังหวะก็ บางจังหวะก็ มันไม่เชิงเดินตีดีกว่าหรอกบางจังหวะที่เขาจะวนไม้อะเราค่อย skill แต่ถ้าเกิดเขาวิ่งหนีอยู่อะเราก็เดินไล่ไปก่อนก็ได้ เออไม่โดนอีก ไอ้สัส แม่งใช้ช่องกูเป็นสื่อกลางในการแบบว่าแบบว่าบอกรักด้วยเหรอได้เหรอ แล้วเราพอช่วยได้ไหมเหรอผมไม่รู้เลยว่ะแอดออน ไม่น่าจะให้ชิงต้นไม้มา เนี่ย skill วางใกล้เครื่องได้เลยเห็นปะ ดูดิร่างปลอมเราอยู่ใกล้เครื่องเลย แต่วางใกล้เสาไม่ได้นะ เชี่ย อาการเป็นไงเพื่อนช็อตนี้ อาการเป็นไงเพื่อน <laughs> อาการเป็นไงเพื่อนฉันนี้ อาการเป็นไงจ๊ะ น้องสาว ทรงเป็นไงบ้างหนู ช็อต ช็อตนี้อาการเป็นยังไงบ้างพี่ถามน้องแค่นี้ สัตว์เอ้ย อ๋อไม่ทะลุตู้เหรอ เจอช็อต เจอช็อตหลังบ้านฟ้าไปทีเป็นไง ทุกคน ช็อตช็อตกำแพงบ้านฟ้าเป็นไงตะกี้น้องๆ ช็อตกำแพงบ้านฟ้าตะกี้เป็นไง เอาเหลืองวะเอาเหลืองปะ เอาเหลืองปะน้องๆเอาเหลืองปะเอาเหลืองปะ ดูแล้วสัใจเล่นเนิร์ดแล้วฝีมือขึ้นขึ้นลงลง อืม เอาไอ้เชี่ยวิ่งไปเลยขวย โดนเซตด่านนะทุกคนเล่นยากอะเนี่ยผมจะบอกให้ด่านเนี้ย ไอ้นี่ดูทรงอยากจุกจัดว่ะน้องๆ โอ้ยเหี้ย skill โคตรส้นตีนเลยสัตว์ยิงใกล้ๆก็ไม่ได้กูหันหน้าลงพื้นแล้วยิงไม่ได้เลยเหยียดแม่ม โอ้โหยังไม่ทันเครื่องนี้ ต้องไปกระทืบเครื่องข้างบนอีก วิ่งไปไหนวะหน้า ดูพี่ไม่เล่น Nurse ไม่ไหว ไม่ค่อยดูพี่ไม่เล่น Nurse ไม่ไหวคือยังไง มีสองคนนะเนี่ย มีคนหนึ่ง แล้วโดนสองไงสัตว์แค่นั้นแหละ อยู่ข้างบนเห็นปะ สัตว์วะผิดอันจะวะปะนูนว้าว โว้ย อืม หมดพอดีโอ้โหกูเหลือเชื่อไอ้สัตว์ ข้างไหนวะ สวัสดีเพื่อน แล้วไปไหนวะน่ะ โอ้โหลูกชิ่งไอ้สัตว์ช็อตนี้ เจอลูกชิ่งกูไป มันชักปลั๊กอีกแล้วทำไมวะมันไม่พอใจมันก็ชักปลั๊กเลยเหรอ จุติร้อยทั้งคู่นะครับผมไม่เข้าใจมันไม่ชอบมันไม่พอใจอะไรก็ชักปลั๊กเลยเหรอ หลอกไม่ได้อีกไอ้เหี้ยมันเป็นมันบอดมีกรอบ Tier อะไรดีครับตัวนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เจอตัวใหม่หนีไงมองครับตัวใหม่ต้องเออใครอยากฝึกจุกอ่ะเนี่ยฝึกจุกตอนนี้กูว่าดีเลยแม่งต้องมองหลังตลอดไอสัตว์ นี่ดูไปเล่นคิวก็ตึงนะตัวตัวนี้ดูแบบ ดี เอฟ เลยอ่ะคือตัวเนี้ยใครจะฝึกเล่นตัวใครจะฝึกเซอร์ผมว่าเล่นช่วงเนี้ยดีเพราะว่ามันต้องมองหลังตลอด จริง ใครอยากเล่นเซอร์ช่วงเนี้ยต้องเล่นตัวนี้ครับแต่มึงต้องมองหลังนะไอสัตว์เพราะว่าตัวมันต้องมองหลังตลอดไม่งั้นตัวมันจะไม่งั้นไอ้ที่เนี่ยมัน skill มันไม่งั้นมันจะปลด skill ไม่ได้คือต้องต้องมองผีตลอดอ่ะเออ ใครอยากฝึกเซอร์ก็เล่นในช่วงเนี้ยแล้วก็พยายามมองบ่อยๆเพราะว่ามองให้ให้มันปลด ปลดตัว skill มันอ่ะเออ skill มันดูทุเรศมากเลยไอ้เหี้ยเอาจริงปะทุกคน เจอตัวนี้รู้เลยใครไม่มองหลังเออไอสัตว์ตัวนี้ต้องมองหลัง อ่าไอสัตว์ข้างนอก เฮ้ย ไม่มองหลังก็แตกครับตัวนี้เออ B บวกไว้ผมว่า ผมว่า B บวกแต่ก็กึ่งกึ่ง B กับ A ใช่น่าจะอยู่ที่คนเล่นแหละ เออ แต่อาจจะได้ buff อีกนะเดาพี่เดาว่ามันน่าจะได้ buff อีก อืมแต่ก็ประมาณนี้แหละ B กับ A นี่แหละประมาณเนี้ยอืมถ้าเล่นเก่งก็อาจจะ A อยู่ที่ด่านด้วยตัว skill มันอยู่ที่ด่านด้วยด่านที่แม่งโล่งๆแม่งก็กรวกจัดเลยไอ้เหี้ย ด่านที่โล่งๆยิง skill ชิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เรียบร้อย อยู่ที่มุมเซอร์ตอนเจอด้วยอ่ะ อืม